ขอเชิญท่านพบกับเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้ศิลปินคนนี้ครับ หอบฝันมาหลังฮ้าน 30 ล้านวิว
เด็กตาดำๆกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพำเก็บวุฒิม.3ยังนำสิ่งใจที่ มี บอกทำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเย็บดีขอเพียงได้ ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง อยู่ยานฟ้าไม่นานหอบผ่านเหมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อเพิ่นหัวหน้าวง ดีใจ ยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นมาลำเทียนี้ FC นำเขา สวัสดีค่ะน้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ FC อีหลาส่งเสียงดังๆแน่จ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันละกันนะคะเด้อ ลอง ได้ซอยกันลงเด้อจ้า ร้องกันนะจ๊ะแม่จ๋า หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง เหมือนบ้าน หอบฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง นึกดีใจ ยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลงได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเตียมี FC นำเขา อยากลงจากลงมา ตั้งแต่เชียร์ลาสา ผู้หอบฝัน มาลัง หัน เสียงปรบมือสวยๆอีกรอบกันแล้วกันค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเด้อจ้าเด้อไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บหนึ่งนะครับ จากผู้จัดแจ้งมานะครับ สาวน้อยแพงเปิดฤดูกาลนะครับ เปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่ 21 กันยายนแล้วก็สาวน้อย 2 สาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ สิ้นเดือนสิงหานะพี่น้อง แล้วก็จะตรงดิ่งมาสนามตรงนี้เลยนะครับ ฝากพี่น้องติดตามสาวน้อย 1 สาวน้อย 2 มาตรงนี้นะครับหลังจากเปิดฤดูกาลครับเจอกันนะครับ FC สาวน้อยเฮาเอาเจ้านี้ลาส่งต่อเลยครับ
จวดกันต่อกันแล้วกันค่ะ แสงตะเวนจ้าจ้าอย่าหย่อนมือใส่กันในรอบนี้สักวันกันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เพื่อน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเอวา ชาวโขงเจียมเมื่อนี้คนรักนา ยืนเทิงหาเบิดแหงน้ำตาไหล มีไหมจอยก็สมรอของข้า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิฮักแล้วภาพแค่สีบ่ลงหอย วงให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อตา เดือนไฟลาเลี้ยวยืนพาเสียงขึ้นยามเด่นเห็นแมวปวดราวมันเจ้าหัวใจนั่นเจ้าไม่มีไม่คุณแขนใส่มาแป้งวันจันทร์เลิกลาวันวันหาน้ำตาใหญ่ลังพระวังให้ลงมาสมน้องหาแห่แก้วไว้ใจ ตาวันแดงผู้รักกันใหม่ตาแต้มสดใส มองไหลงามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้ห่างหายถ่ายรูปมาเป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแก้มหา ไม่ นาไอแต่น้องใจหายคนพระไม้คือหมอกคือแสงมาหาก่อนแดงมาลาลอยทางใจ ภาพเป็นสี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันยนต์ก็เปลี่ยนไปคนที่น้องกันแล้วให้น้ำตาในคนยาว เจ้าไม่เมื่อเจ้า ลงเอาน้ำหัวใจเต็มป่าลงเอาน้ำหัวใจเต็มลานพักที่ดึงก็ดึงอายบ่อยู่ เดินผู้มันตัวตัวเจ้ายามหัวเต็มใส่กันผู้คนกับยันละให้โลกคนโตยืนเคียงคู่สามีบัญชีใจใจดำชักดำลงได้ คนเห็นมาบาดใจ เจ็บหลาย